เวลาสมมติว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าเราคิดถึงเงินทองหรือว่าเราคิดว่าอะไรคะนะ ภาพของเงินเยอะๆหรือว่าที่เขาอาหาสอนกันนะคะนะแต่พี่ต้าจะบอกแบบนี้นะคะ บางคนนะคะนะ ทำตามนั้นนะคะเชื่อขอรับแต่ทำไมส่วนคนส่วนใหญ่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลนะคะนะ ถ้าพี่ต้าบอกว่าอะไรคะให้เชื่อให้เชื่อก็คือให้มีภาพนั้นขึ้นมาจริงๆว่าเราคือคนสำเร็จเราคืออะไรคะนะคนร่ำรวยเราคือคนที่อะไรคะเหลือเฟือมั่งคั่งนะคะ แต่คนส่วนใหญ่เป็นไงคะ จิตใต้สำนึกลึกๆของตัวเองเป็นคนที่มีหนี้ ถูกไหมคะนะเป็นคนที่อะไรคะโหยหาเงิน มันก็เลยย้อนแย้งกับอะไรคะ ภาพในหัวแล้วคนส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ มีทัศนคติที่ไม่ดีกับความร่ำรวย มีทัศนคติที่ไม่ดีกับเงินซึ่งพี่จะบอกประจำว่าอะไรคะเงินไม่ใช่ต้นตอของสิ่งไม่ดีคนคืออะไรคะต้นตอของสิ่งที่ไม่ดีนะคะคนนะ รวยนะคะถ้าเป็นคนดีก็อะไรคะ ช่วยเหลือคนอื่นๆแต่อะไรคะนะเงินถ้าไปอยู่กับคนไม่ดี ก็ไม่ดีค่ะแต่ไม่ใช่เงินไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องปรับทัศนคติเรื่องของเงินเรื่องของความร่ำรวยก่อนเราจะประสบความสำเร็จจนร่ำรวยหรืออะไรคะเราจะมีเงินเข้ามาเยอะๆไม่ได้ถ้าจิตใต้สำนึกของเรา นะ เราไม่ชอบเงินอย่าบอกว่าไม่จริงค่ะพี่ต้าใครจะไม่ชอบเงินถ้าเราเป็นคนชอบเงินแบบนั้นเงินมันจะเข้ามาหาเราโดยที่อะไรคะ กูไม่อยากได้บางทีก็ยังจะอะไรคะ ซื้อพอบางทีอะไรคะ เริ่มเรื่องมากกับพี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะพี่ทำนิ่งแล้วค่ะนะตอบเยอะแล้วก็อะไรเสร็จแล้วเป็นไงคะส่งสลิปเลยนะพอเห็นอะไรฮะพี่นิ่งแล้วนะ ที่ถึงบอกว่าอะไรคะนะ นะคะอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นเราจะต้องบอกกับตัวเองว่าอะไรคะนะ เรานะคะไม่ได้เกลียดคนร่ำรวยเพราะเรารู้ว่าคนรวยนะคะเขาไม่ใช่หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีทุกคนซึ่งนะคะนะอะไรก็แล้วแต่ที่อะไรคะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่มนุษย์มันไม่ได้อยู่ที่เงินค่ะ คนรวยก็มีทั้งคนอะไรคะคนดีและคนไม่ดีหนูคิดว่าคนจนไม่มีคนเหี้ยหรอคะมีค่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะนะไม่ว่ารวยหรือจนนะคะก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีค่ะไม่ใช่มีแต่คนรวยหรือคนจนนะคะเราจะต้องอะไรคะเคลียร์สภาพจิตใจของเราให้มันเห็นจริงตามนั้นก่อนนะคะไม่งั้นเราจะใช้อะไรคะคนส่วนใหญ่ที่ใช้คือไปฟังอาจารย์มาแล้วเขาไม่ได้สอนให้อะไรคะเราเคลียร์ใจทั้งหมดมันจริงๆเราก็จะอะไรคะนะ ก็ฟังไปอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็กลับมาก็ใช้ไม่เป็นก็เหมือนกับอะไรคะก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะว่าเขาว่าอะไรคะเขาสอนให้ฟบฝันหรืออะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าอะไรคะนะ ถ้าเราใช้มันไม่เป็นเราก็จะดึงมันไม่เป็นนะคะนะ อยู่ที่มุมมองค่ะไม่ใช่ไม่ ไม่ใจแคบมองลบค่ะน้องแอมนะคะพี่ต้าจะบอกว่าอะไรคะนะ ถ้าสมมุติว่าฮะพี่ต้ามองนะคะเรื่องเมื่อวานลบเป็นไงคะนะอาจจะเหวี่ยงวีนหรือก็อะไรคะไม่ได้ทำให้มันเกิดประโยชน์เลยแต่อะไรคะพี่กลับมองตรงนั้นว่าอะไรคะอ้าวมันเป็นโอกาสแล้วนี่กูขี้เกียจขี้เกียจอยู่กลายเป็นอะไรคะก็จะต้องไฟ มันก็มองเป็นโอกาสไปได้ถูกไหมคะ เราก็พยายามพี่ถึงบอกว่าอะไรคะนะ พี่ต้าเป็นแบบนี้เลยไหมคะอ่าฮะโตมาปุ๊บคิดบวกคิดบวกอ๋อเปล่าค่ะนะคิดลบๆก็เคยค่ะประจำเลยค่ะนะส่วนใหญ่ด้วยค่ะยิ่งตอนอะไรคะเป็นวัยรุ่น ตัวกูของกูมากเพราะว่าอะไรคะเป็นลูกคนเล็กนะแล้วก็อะไรคะไม่ยอมใคร นะไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มนะคะครอบครัวกลุ่มใครก็แล้วแต่นะคะเป็นคนไม่ยอมใครเลย นะ ก็เลยเป็นไงคะทำให้นิสัยไม่ค่อยดีหรอกค่ะนะแล้วก็อะไรคะใครทำให้ถูกใจหน่อยเป็นไงคะนะ ไม่คุยไม่อะไรกับเขาไม่อะไรคะแล้วก็ที่บ้านก็อะไรคะพี่นะเป็นคนเอาแต่ใจมากแล้วก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีมากๆนะจริงๆนะคะตอนเป็นเด็กนะถ้าอะไรคะนะกับคงกับข้าวอะค่ะที่บ้านทำไว้ถ้าไม่ไม่ไม่ถูกใจไม่กินนะคะนะแล้วก็จะพูดให้คนอื่นอะค่ะรู้สึกอะไรเจ็บช้ำน้ำใจด้วยนะ ก็จะพูดเลยว่าหนูไม่กินหรอกแบบเนี้ยนะทั้งทั้งที่อะไรคะนะตั้งใจทำไว้ให้ถูกไหมคะนะ แต่ถามว่าอะไรคะนะ เราเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะ ก็อะไรคะเรียนรู้เรื่อยๆถูกไหมคะจนกระทั่งอะไรคะพี่ถึงบอกว่าพี่ไปลงคอร์สอะไรคะวิทยาศาสตร์สมองเพื่อที่จะอะไรคะ เราเริ่มพอเราโตขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งอะไรคะตอนเราอยู่แค่แค่แค่ที่บ้านแค่ที่อะไรคะโรงเรียนกลุ่มเล็กๆอะค่ะเราก็อะไรคะก็นิสัยแบบเดิมๆแต่พอเรายิ่งโตนะยิ่งจบมาค่ะพอเรียนจบมหาลัยปุ๊บเป็นไงคะเข้าที่ทำงานตอนนี้กลายเป็นว่านะถ้ามึงนิสัยแบบนี้นะมึงใจยังไงคะมันเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ นะเพียงแต่ว่านะคะบางคนต้องนะ พัฒนาปรับปรุงนะคะสวัสดีค่ะนะเป็นไงคะกกนะคะสามีอยู่เหรอคะชบาแก้วนะ มันหมดวาเลนไทน์แล้วไม่ใช่เหรอลูกนะคะนะ จิกมันหน่อยนะคะอิจฉามันคนมีผัวนะ คราวนี้เป็นไงคะพี่ต้าก็ไปลงคอร์สนะคะเผลอหลับนะคะ ค่ะนะพูดอะไรก็ได้ค่ะชั่วโมงนี้นะคะมาช้าแต่มานะนะเอาที่อะไรคะสบายใจกันเลยค่ะนะ พี่ต้าก็เลยไปลงคอร์สอ่าในที่คอร์สนั้นเขาก็อะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้านะคะพี่ต้าจะ อ่าสอนวิธีการให้เราฝึกอะไรคะนะการคิดบวกนะคะ พี่ต้าก็มาจากการฝึกทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าอะไรคะ เชื่อแล้วก็ทำจริงๆนะคะ แล้วพี่ต้าจะบอกแบบนี้นะคะนะพี่ที่พี่บอกว่าอะไรคะเชื่อเชื่อก็คืออะไรคะให้เราเห็นภาพถูกไหมคะ แล้วนะคะวิธีการเห็นภาพเราจะต้องเห็นภาพจากอะไรคะ จิตใต้สำนึกนะคะ นะเราจะต้องเห็นภาพจากจิตใต้สำนึกก่อนนะคะว่าอะไรคะนะมันเกิดขึ้นจริงนะคะคนส่วนใหญ่ที่ตกม้าตายคืออะไรคะ เข้าใจว่านะคะ ความคิดคือจิตใต้สำนึก พี่ต้าจะบอกแบบนี้นะคะการใช้ แรงดึงดูดเราจะต้องใช้จิตใต้สำนึกซึ่งมันลึกกว่าความคิดนะคะ นะ เพื่อที่จะดึงมันขึ้นมาให้มันเป็นนะคะ ความจริง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราคิดแค่ว่าอะไรคะ เพราะคนบางคนมันคิดไม่ลึกจริงๆใช้แค่ภาพแล้วก็บอกว่าอะไรคะพอบอกว่าให้นึกถึงภาพแต่คำว่านึกถึงภาพนั่นหมายถึงนะคะเราจะต้องได้ไปถึงถึงขั้นอะไรคะจิตของมันเลยจิตใต้สำนึกของมันเลยไม่ใช่แค่เห็นภาพแค่เห็นภาพแบบนั้นเรียกว่าอะไรคะความคิดค่ะนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้อะไรคะ เห็นภาพจากจิตใต้สำนึกยังไงคะอ่ะสมมุติว่าอะไรคะหนูนะคะคิดว่าหนูจะเป็นอ่ะจะทำเหมือนอย่างพี่ต้าสมมติว่าพี่ต้าคิดว่าเดี๋ยวพี่ต้าจะทำกระเป๋าหูไม้ค่ะนะใจของพี่ต้าจิตใต้สำนึกของพี่ต้าเห็นภาพแบบนั้นเลยว่าอะไรคะมันไม่ใช่แค่ความคิดนะคะแต่มันเป็นจิตใต้สำนึกที่เราจะต้องรู้ว่าอะไรคะถ้าเราจะต้องทำแบบนั้นเราจะต้องทำยังไงอะคะ มันก็ต้องอะไรคะก็มึงก็ต้องสั่งกระเป๋าไงต้ามึงก็ต้องมันจะมีวิธีการนะคะ โปรเซสของมันบอกเพื่อที่จะให้เราไปสำเร็จเลยแต่ถ้าเราอะแค่ความคิดก็คืออะไรคะ คิดอยู่นั่นนะคะเออกูอาจจะต้องทำหรือเปล่าหรือกูไม่ทำหรืออะไรอันนี้เรียกว่าอะไรคะความคิดแต่อะไรคะจิตใต้สำนึกของเราที่ยังไม่ได้สั่งสารลงไปแต่ว่าจิตใต้สำนึกของพี่นะคะเป็นไงคะ มันบอกเลยต้ามึงจะต้องอะไรคะสั่งสารนะเสร็จแล้วก็อะไรคะนะถ้ามึงอยากจะให้งานมึงสวยมึงก็จะต้องอะไรคะไปหาผ้าลายไทยมาตัดสิมาทำแบบนี้สิคะลองเข้าไปดูไกด์ไลน์คืออันนี้เรียกว่าอะไรคะ จิตใต้สำนึก ที่อะไรคะเราดึงมันออกมาใช้ ที่เราอะไรคะเชื่อว่า ตัดสินใจทำแบบนั้นจริงๆมันจะยิ่งทำให้เราเป็นยังไงคะมีเงิน เราไม่ได้ใช้แค่ความคิดตื้นๆที่เคยพูดว่าอะไรคะเคยสอนว่าความคิดมันตื้น ถูกไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่เราใช้แค่อะไรคะความคิดนะเราไม่สามารถนะใช้กฎแรงดึงดูดได้คนส่วนใหญ่ก็ตกมาตายตั้งแต่ข้อแรกนะคะเพราะฉะนั้นทำไมบางคนถึงใช้กฎอะฮะกฎแรงดึงดูดไม่สำเร็จไม่ได้ ถูกไหมคะนะ เหมือน อะไรนะคะ ถอดมาเป็นขั้นตอนวิธีทำอ่าถูกต้องนะคะคืออะไรคะ จิตใต้สำนึกตอนแรกเลยคือเราเห็นภาพถูกไหมคะเห็นภาพเราเชื่อแบบนั้นเลยค่ะ ถูกไหมคะเพื่อเมื่อเราเชื่อแบบนั้นปุ๊บเป็นไงคะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยสมมุตินะคะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จิตใต้สำนึกของเราจะบอกขบวนการกับมันเอง ไม่ว่าฮะเราจะคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้จิตใต้สำนึกคิดถูกไหมคะมันจะมีเป็นขั้นตอน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้แค่ความคิดคือมันลอยค่ะมันหลักลอย ถูกไหมคะนะ มันก็จะอะไรคะมันจับต้องไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแค่ความคิดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้จิตลงไปอะค่ะแตะอะค่ะถูกไหมคะมันจะลึกกว่านั้นมันจะเริ่มมีอะไรคะ ขบวนการที่จะอะไรคะ ไป สู่ความสำเร็จถูกไหมคะสมมุติเราคิดว่าเราจะสร้างกระเป๋าที่มาทำจากหูไม้คราวนี้เราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ้ากระเป๋าที่มันต้องใช้หูไม้เขาจะต้องใช้ลายอะไรกันบ้างอะมึงเขาจะต้องเอาแบบไหนอะคะถึงจะสวยถึงจะอะไรถูกไหมในเมื่อเราบอกกับจิตของเราแล้วว่าอะไรคะฉันจะทำแล้วฉันเชื่อว่าเดี๋ยวฉันจะทำนะพี่ก็นั่งคิดตั้งแต่อะไรคะยังไม่สั่งสารเสร็จแล้วเป็นไงคะในเมื่อใจกูเชื่อแล้วอะนะไม่ถึงอะไรคะสิบห้านาทีเลยก็อะไรคะโทรลงสั่งสารทันที ถูกไหมคะ เนี่ยค่ะคืออะไรคะ วิธีการอะไรคะเชื่อนะเสร็จแล้วก็เป็นไงคะนะในเมื่อเราเชื่อปุ๊บถูกไหมคะ เราก็ขอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเราเชื่อเสร็จแล้วเราขอนะคะ แล้วก็บางคนบอกว่ายังไงคะนะพี่ต้าในเมื่ออะไรคะหนูก็หนูก็เชื่อนะแต่บางคนก็ยังเชื่อในแบบที่พี่ต้าบอกคือใช้แค่ความคิดถูกไหมคะแล้วพอเสร็จแล้วบอกว่าอะไรคะนะ ขอก็ขอแบบอะไรคะนะขอแบบหลักลอย เพราะว่าอะไรคะนะ ก็เราไม่เคยเชื่อตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วเพราะเราใช้แค่ความคิดว่าอะไรคะคนบางทีเราไปเรียนนะคะกฎแรงดึงดูดเขาบอกว่าอะไรคะให้เราเห็นภาพนั้นแล้วก็ให้เราเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงในเมื่อเราจะเกิดขึ้นจริงได้ไงคะในเมื่อเราไม่เคยได้ใช้จิตใต้สำนึกเลยเราใช้แค่ความคิดแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่า อันนี้แหละค่ะคือภาพ ของอะไรคะนะของสิ่งที่มันเกิดขึ้นของสิ่งที่อะไรคะ ที่พี่บอกว่าให้หนูอะไรคะนะ ให้หนูเชื่อให้หนูนึกภาพว่ามันเกิดขึ้นแล้วหนูไม่เข้าใจว่านั่นคือแค่ตื้นๆเองแค่ความคิดเองนะคะ เสร็จแล้วในเมื่อเราขอเราขอแล้วเราก็ต้องอะไรคะเปิดใจรับว่านะมันได้เกิดขึ้นแล้วเชื่อว่ามันได้เกิดขึ้นขึ้นจริงๆนะคะภาพที่เกิดนั้นนะคะก็ต้องมาจากอะไรคะจิตใต้สำนึกจากอะไรคะสิ่งที่เรารู้ว่านะคะ มันจะต้องคือเรายอมรับว่ามันคือเกิดเรื่องจริงมันต้องเป็นเหมือนที่พี่เคยพูดว่าอะไรคะพี่เห็นภาพของการที่พี่ทำเพจตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งอะไรคะมาถึงวันนี้ พี่เห็นภาพมันจริงๆแล้วก็อะไรคะ พี่ก็ต้องพยายามทำภาพนั้นออกมาให้มันเป็นของจริง แต่ถ้าใครค่ะใช้กฎแรงดึงดูดแค่อะไรคะ คิดอย่างเดียว มันจะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ไหมคะมันเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าอะไรคะมันเป็นทางลัดได้โดยที่อะไรคะ ในเมื่อใจเราเชื่อแบบนั้นเราส่งต่อให้อะไรคะความรู้สึกของเราว่าเราจะได้แบบนั้นจริงๆเราจะต้องยั่งยืนแบบนั้นเราจะต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกไหมคะแล้วเราก็อะไรคะเปิดใจรับที่จะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็อะไรคะนะ รอรับรอรับคืออะไรคะเราจะต้อง เชื่อกลับไปอีกว่านะความสำเร็จนะไม่ได้จะต้องมาจากอะไรคะ เงินอย่างเดียวคือคนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าอะไรคะการที่เราจะมีเงินนะคะ เราก็จะต้องทำงานสมมุติว่าเราคิดว่าอะไรคะเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเราก็จะมันคนเราส่วนใหญ่จะใช้แค่ pattern ที่ คนจะทำกันตามอะฮะมาตรฐานของคนทั่วๆไป อย่างเช่นเราคิดว่าฮะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเราก็จะต้องพยายามให้ตัวเองทำงานหนักๆเพื่อที่จะมีเงินไปเที่ยว ถูกไหมคะ แต่เราไม่เชื่อว่าอะไรคะมันอาจจะมีแบบอื่นก็ได้ที่จะสามารถทำให้เราอะไรคะมีเงินไปเที่ยว มันอาจจะมีเส้นทางอื่นก็ได้ที่มันจะสามารถทำให้เราไปเที่ยวได้นะคะ ให้ถ้าให้พี่ต้ายกตัวอย่างนะคะแบบนี้นะคะสมมุติว่าเราอยากจะไปประเทศญี่ปุ่นอันนี้คืออะไรคะภาพในหัวของเรานะเหมือนกับเราอะไรนะเราฝันหวานนั่นแหละว่าเราจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นถูกไหมคะอันนั้นคืออะไรคะอ่ะเรามีภาพในหัวเสร็จแล้วเป็นไงคะ รู้สึกรู้สึกคืออะไรคะก็เหมือนที่พี่ต้าบอกว่าอะไรคะ คนเราอ่ะจะไปญี่ปุ่นเราจะต้องมีอะไรบ้างเราก็ต้องคิดแล้วถูกไหมคะอ๋อกูจะต้องมีตั๋วกูจะต้องมีที่พักกูจะต้องมีอะไรคะอ่ะขึ้นเครื่องตอนไหนเวลาไหนก็คือขั้นตอนขั้นตอนก็คืออะไรคะนะ ก็คือขอ ถูกต้องนะคะทำให้ใจเชื่อเสร็จแล้วก็ยังไงคะก็พี่ต้าให้ให้หนูเห็นภาพหนูนึกตามนะคะ นะถ้าสมมุติว่าเราจะใช้กฎแรงดึงดูดเชื่อเรื่องของฉันจะไปญี่ปุ่นค่ะนะแล้วยังไงคะนะภาพในหัวของเราโอ้ตอนที่เราไปเดินเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะฟินมากพี่ต้าดีค่ะชอบค่ะ ถูกไหมคะอ่ะตอนนี้เราขอมันก็จะต้องมีอะไรคะเปิดใจอะค่ะว่าอะไรคะนะ ขั้นตอนที่เราจะไปญี่ปุ่นได้อะค่ะ ถูกไหมคะมันก็คือวิธีการที่จะทำให้เราค่ะเป็นไงคะ ไปญี่ปุ่น ให้ได้จากสิ่งที่เราฮะเราคิด เชื่อก่อนเลยนะคะเชื่อแบบนั้นแล้วก็เป็นไงคะ ก็หาวิธีสิคะ ถ้าเชื่อเฉยๆแล้วก็ไม่หาวิธีอะค่ะก็ได้ไปไหมคะก็เหมือนกับมึงใช้แค่มึงใช้แค่ความคิดไงคะถูกไหมนะคราวนี้เป็นไงคะพอเราอะค่ะ พอเราเห็นภาพปุ๊บถูกไหมคะแล้วเราก็ฮะเราเชื่อก่อนเสร็จแล้วเราขอเสร็จแล้วเราก็ต้องอะไรคะอ้าวการไปญี่ปุ่นไม่ได้หมายความว่าอะไรคะเราจะต้องทำงานสักสิบปีแล้วค่อยไปหรืออะไรเราอาจจะมีอะไรคะนะ เงินมาจากช่องทางอื่นก็ได้